ขออนุญาตตั้งกล้องก่อนนะคะ กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกท่านนะคะขอบคุณทุกการติดตามนะคะขอบคุณทุกๆกำลังใจที่มอบให้กับสาวโซ่พารวย channel ด้วยนะคะขอบคุณทั้ง FC ใหม่และ FC เก่าที่น่ารักทุกท่านนะคะขอบคุณจากใจจริงนะคะพี่น้องจ๋า วันนี้นะคะพี่น้องแอดมินไม่ได้เอา ไวท์บอร์ดมานะคะเพราะว่ารีบนะคะเมื่อเช้าก็เลย รีบมาทำงานไม่ได้เอามาด้วยต้องกราบขอโทษขออภัยด้วยนะคะแอดมินก็เขียนเอาใหม่นะคะแต่เดี๋ยวจะให้ดูนะคะว่า ตัวที่แอดมินให้เมื่อวานนี้คืออะไรเดี๋ยวให้ดูในโทรศัพท์ก็ได้ เนี่ย ค่ะเลขธูปที่แอดมินบอกว่าให้เอานะคะพี่น้องจะเห็นไหมคะ เห็นชัดไหมเอ่ย ก็ไปย้อนดูคลิปเก่าได้นะคะของเมื่อวานนะคะ29เนี่ยมันจะมี592นะคะเห็นไหมพี่น้องเห็นไหมเนาะ ใครที่ยังไม่ได้ติดตามแอดมินนะคะติดตามไว้เลยนะคะนี่ ใส่ละพี่น้อง นี่นะคะ เห็นไหมคะพี่น้องจ๋า โอเคนะคะ เดี๋ยวแอดมินจะขออนุญาตนะคะหันกล้องไปที่ กระดาษนะคะพี่น้องจ๋าขอบคุณ8 ล้านดวงใจนะคะที่มอบให้กับสาวโซ่นะคะน้องจ๋าวันนี้นะคะสาวโซ่ก็มาอยู่ที่ ร้านนะคะที่ทำงานของสาวโซ่นะคะเพราะว่า วันนี้ก็ น่าจะเปิดร้านได้แล้วนะคะก็เลยมาทำงานนะคะ ตอนนี้ก็จะยุ่งนิดนึงนะคะเพราะว่าเราจะ เอาของออกจากลังนะคะก็เลย แอดมินก็เลยรีบมาขึ้นเวทีนะคะตั้งกล้องก็ไม่ค่อยอันนี้เท่าไหร่นะคะแต่ก็ไม่เป็นไรนะคะวันนี้จะ รีบขึ้นแล้วก็รีบลงนะคะพี่น้องจ๋า <coughs> แนวทางนะคะก็มีขึ้นมีลงนะคะเอาพี่น้อง หาก่อน ใครที่เข้ามาแล้วนะคะก็ดื่มน้ำกันก่อนนะคะนั่งรอก่อนเด้อพี่น้องจ๋า ทักทายแอดมินได้นะคะเพราะว่าแอดมินขึ้นเวทีเองนะคะไลฟ์สดนะคะพี่น้อง จะขออนุญาตปิดหน้านะคะพี่น้องจ๋าเพราะว่า ก็จะมีลูกค้าเข้ามาเราก็ไม่รู้นะคะว่าใคร เป็นโควิดบ้างนะคะเพราะว่าได้ยินเสียงแอดมินชัดนะคะเพราะว่าแอดมินก็ ต้องป้องกันนะคะถ้าเป็นมาก็ยากมากเลยนะคะพี่น้อง เดี๋ยวแอดมินขออนุญาต ลืมของนะคะเดี๋ยวมานะคะแป๊บหนึ่งนะคะ สาวโซ่ก็อู้งานแป๊บหนึ่งนะคะเพราะว่า เพื่อนเขาก็ทำงานนะคะโอเคนะคะเดี๋ยวสาวโซ่จะหันกล้องนะคะมาที่ กระดาษนะคะเพราะว่าไวท์บอร์ดวันนี้ลืมเอามานะคะก็ต้องขอโทษขออภัยด้วยนะคะโอเคนะคะขออนุญาตหันกล้องนะคะ ถ้านั่งอยู่ข้างหน้าจะเสียงดังนะคะก็เลย มานั่งใน ออฟฟิศนะคะ ขออนุญาตบอสมานั่งในออฟฟิศนะคะพี่น้อง แนวทางนะคะฮานอย3คู่นะคะ วันนี้นะคะแอดมินจะ สวยๆนะขอบคุณค่ะขอบคุณนะคะคุณพี่เวียงนะคะขอบคุณมากๆเลยนะคะ ก็ที่เข้ามาแล้วก็ดื่มน้ำดื่มท่าก่อนเด้อ เดี๋ยวแอดมินจะรีบให้แล้วก็จะรีบลงนะคะ เพราะวันนี้ก็จะยุ่งอีก เพราะว่า ถามว่าเปิดได้ไหมก็ยังปิดนิดนึงนะคะเปิดร้านได้นิดเดียวนะคะ บอสก็ให้มาทำงานก็เลยต้องมานะคะ ขอบคุณนะคะใครที่เข้ามาแล้วนะคะก็พิมพ์คุยกับแอดมินนะคะ มีเลขตัวไหนก็พิมพ์มาได้นะคะแอดมินก็มีแนวทางในใจแล้วนะคะ เรามาดูตัววิ่งกันก่อนนะคะ ปังๆนะคะวันนี้ขอบคุณค่ะวันนี้ขอให้ปังๆนะคะคุณพี่ สุ รัศดานะคะ น้องสาวโซ่อ่านถูกไหมเนาะคุณพี่คนสวยนะคะ คุณเวียงนี่น่าจะเป็น คุณพี่ผู้ชายนะคะคนหล่อของเรานะคะก็ขอบคุณนะคะที่ เข้ามาคอมเมนต์เข้ามาติดตามนะคะแอดมินนะคะก็ขอให้ปังๆรวยๆกันทุกคนทุกวันนะคะถูกค่ะอ๋อ ขอบคุณค่ะอย่าลืมทานข้าวเที่ยงด้วยนะคะคุณพี่เวียงคุณ พี่สุรัศดานะคะ รักษาสุขภาพตัวเองด้วยนะคะช่วงนี้ก็โควิดก็ยังระบาดนะคะ ที่ไหนก็เหมือนกันนะคะ คุณคะที่ให้แนวทางนะจากพี่ วาสนานะคะน้องโซอ่านถูกเนาะ เข้ามาแล้วก็นั่งรอก่อนนะคะดื่มน้ำดื่มท่ากันก่อนนะคะ วันนี้นะคะแอดมินให้ตัววิ่งก่อน นะจ๊ะ ก็จะมี2นะคะตัววิ่ง2 3 7นะคะแล้วก็0นะคะตัววิ่ง วันนี้ต้องเอาคืนนะคะวันนี้ วันนี้ก็จะมี 02 นะคะ 04 แล้วก็จะเป็น 11 นะคะ ตัวนี้จะเป็นตัวเด่นนะคะ พี่น้องจ๋าชุดเด่นนะคะ ส่วนตัวกันนะคะ ตามก็ได้ไม่ตามก็ได้นะคะ ไม่เป็นไรนะคะ ตัวที่แอดมินให้นี้ไม่ใช่ว่า แอดมินอันนี้นะพี่น้องแอดมินจะขอนะคะ ขอธูป จะมีธูปแม่น้ำหนึ่งแล้วก็ธูปของพี่ไข่นะคะแอดมิน จุดนะคะ จุดทุกวันแล้วก็ ต้องเป็นเวลาด้วยนะคะที่แอดมินจุดนะคะ แล้วก็จะเป็นตัวที่แอดมินคำนวณออกมาได้นะคะ ก็จะมีเข้ามีหลุดนะคะ ปะปนกันไปนะคะ แนวทาง สวัสดีครับแอดสวัสดีค่ะ ความสุขพารวยนะคะ ความสุขก็ทำแนวทางเหมือนกันนะคะ แนวทางแม่นๆนะคะ ใครที่ยังไม่ได้ติดตามก็ไปรับชมได้นะคะ พี่น้องจ๋า ส่วนชุดกันนะคะก็จะมี 3 2 นะคะ เห็นตัวหนังสือใหญ่ไหมเนาะเพราะว่าแอดมินไม่ได้เอาไว้บอร์ดมานะคะ ลืมนะคะ รีบมากเลยเมื่อเช้า แล้วก็ 0 3 นะคะ แล้วก็ 4 1 นะจ๊ะ ส่วน 3 ตัวนะคะ ก็จะมี 0 2 3 นะคะ 4 1 1 นะคะ สวัสดีค่ะแอดคนสวย สวัสดีค่ะ พี่สาวยีนนะคะ ยีนพารวยนะคะ ยีน channel นะคะ พี่สาวของแอดมินนะคะ ก็เป็นเหมือนอาจารย์ท่านหนึ่งนะคะ แล้วก็จะมี 4 0 2 นะคะ 9 5 2 นะคะ 3 ตัวนะคะ เดี๋ยวตัวที่แอดมินเน้นให้นะคะ เดี๋ยวแอดมินจะเน้นให้นะคะ ปากกาก็ไม่มีใช้ปากกาตัวเดิมนี่แหละ ขอบคุณ 35 ล้านดวงใจนะคะ กับ4 love 4ไลค์นะคะ แอดยินสวัสดีครับพารวยนะคะ ตัวที่แอดมินชอบนะคะ ก็จะเป็น 04 นะคะ แล้วก็ 02 11 นะคะ ตัวนี้แหละตัวที่แอดมินชอบนะคะ พี่น้องจ๋า ส่วน 3 ตัวนะคะ ถามว่าชอบกี่คู่ก็ชอบหมดนะคะ พี่น้องจ๋า ก็ถ้าใครจะจับเป็น 2 ตัวก็ได้นะคะ 0 0 0 3 เรามีแล้วนะคะ 2 3 95 92 นะคะ ก็ไปจับได้นะคะ ขอบคุณ 39 ล้านดวงใจกับ 6 เลิฟ 6 ไลค์นะคะ สำหรับคนที่ชื่นชอบก็จดไว้แคปไว้นะคะ เพื่อป้องกันการลืมจ้า อย่าลืมไปกลับนะคะเลิฟ5ครับแอดจากความสุขพารวยนะคะ ปังๆนะคะแอดจากพี่สาวยีนนะคะ ยีนพารวยนะคะ สวัสดีครับแอดคนสวย สวัสดีค่ะเสียตี เสียตีตีนำโชคพารวยนะคะ ก็ทำแนวทางเหมือนกันนะคะ แม่นๆนะคะ ไปรับชมได้นะคะ คิมนำโชคพารวย สวัสดีครับสาวโซ่ สวัสดีจ้าจันคิมนะคะจันคิมก็ทำแนวทางเหมือนกันนะคะ อย่าลืมไปกลับนะคะ พี่น้องจ๋าไปกลับทุกครั้งนะคะแอดคิมคนหล่อสวัสดีครับ ทักทายจาก ตีน้ำโชคพารวยนะคะ วันนี้นะคะเราจะไปกินชาบูกันนะคะ พี่น้องจะไม่กินมาม่าปลากระป๋องแล้วเนาะพี่น้อง วันนี้ก็ขอให้มาเด้อสาธุวันนี้ ขอให้รวยๆปังๆเฮงๆกันทุกคนนะคะ <laughs> ตีพารวยดีครับ ทักทายจากอาจารย์คิมนะคะ แอดมินก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะรวยๆเฮงๆกันทุกคนนะคะ สุขภาพร่างกายแข็งแรงนะคะสำหรับวันนี้แอดมินขอตัวลาไปก่อนนะคะ ดีครับ ดีครับ ความสุขทักทายจากอาจารย์คิมนะคะ ตีดีครับ ทักทายจากความสุขพารวยนะคะ รวยๆเฮงๆกันทุกคนนะคะ พี่น้องจ๋าวันนี้ สำหรับวันนี้แอดมินขอตัวไปทำงานก่อนนะคะ พี่น้องจ๋างานหลักเราก็ต้องทำนะคะ งานรองเราก็ต้องทำนะคะ เราต้องสู้นะคะ เราต้องเหนื่อยด้วยลำแข้งตัวเองนะคะ พี่น้องจ๋าเราถึงจะมี แอดมินพูดถูกไหมคะ รวยๆทุกคนนะครับ จากความสุขนะคะ สวัสดีครับ สวัสดีจ้าคุณพี่ตู้ทึบเนี่ยชื่อหนูก็ลืมแล้วว่าชื่ออะไรพิมพ์บอกหนูหน่อยสิคุณพี่ คุณพี่คนหล่อพิมพ์บอกหนูหน่อยนะคะ แคนตาลูปสวัสดีครับ ทักทายจากพี่ตี นะคะ สวัสดีค่ะ คุณตีทักทายจากคุณพี่แคนตาลูปนะคะ คนสวยนะคะ คนสวยของเรานะคะ คุณพี่ตู้ทึบนี่น้องเคยบอกน้องโซ่อยู่ชื่อ แต่ว่าน้องโซ่ก็จำไม่ได้ก็ต้องขอโทษขออภัยด้วยนะคะ คุณพี่ พิมพ์บอกชื่อหนูหน่อยนะ วันนี้แล้วหนูจะไม่ลืมอีกแล้ว โอเคนะคะ เดี๋ยวแอดมินจะขอตัวไปทำงานก่อนนะคะ สาวโซ่ ขยับไปด้านซ้ายหน่อยครับ จะได้ตรงหัวใจพี่คิมนำโชคเพิ่นบอกเพิ่นนะ คือนอกเจ้า วันนี้เน้นอะไรคะ วันนี้เหรอคะ วันนี้เน้นให้อ่ะ02กับ04นะคะ11ก็เน้นให้นะคะ ชอบนะคะ ชอบ3คู่นี้นะคะ ก็ภาวนาให้มานะคะ วันนี้เนาะคุณพี่คนสวยแคนตาลูปนะคะ ความสุขพารวยก็ส่งพลังบวกหัวใจมาให้2ดวงนะคะ โอเคนะคะ เดี๋ยวสาวโซ่จะลงจากเวทีแล้วนะคะ จะไปทำงานแล้วนะคะ เดี๋ยวบอสจะว่าให้เนาะขอเวลาเขาแค่15นาทีทิศครับผม อ๋อ ขอบคุณนะคะ จดไว้ก่อน วันต่อไปจะไม่ลืมแล้วนะคะ ถ้าลืมนี่ให้หอมแก้มเลยนะคะ ถ้าลืมนี่น้องสาวโซ่ให้หอมแก้มเลยนะคะ เอ้าเจ ไปไหนแล้วแอดคิมคนรอนั่นสาวโบไปไหนแล้วแอดคิมขอชาบูนะครับแน่นอนวันนี้ได้กินชาบูแน่นอนค่ะอาจารย์คิมขอบคุณจ้าจากพี่ยีนนะคะพี่ยีนพารวยนะคะแม่แตงโมค่ะ อ๋อคุณพี่แคนตาลูปชื่อแม่แตงโมนะคะขอบคุณนะคะ ออปโป้บอกว่าเยี่ยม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 ขอบคุณนะคะคุณพี่ออปโป้นะคะ ปัง ปังครับจากตีน้ำโชคนะคะถ้าลืมคิมน้ำโชคจะให้อะไร <laughs> จะให้อะไรเหรอลืมไม่ได้หรอกอาจารย์คิมน้ำโชคเลย โอเคนะคะแอดมินก็ขอตัวลงจากเวทีก่อนนะคะรวยๆเฮงๆปังๆกันทุกคนนะคะสำหรับวันนี้แอดมินขอตัวลาไปก่อนนะคะกราบสวัสดีจ้า โอเค